ไถ่ชีวิตโคกระบือ อานิสงส์ยิ่งใหญ่ของการใช้ชีวิต อานิสงส์ของการไถ่ชีวิตโคกระบือ และคำอธิษฐานเพื่อให้กุศลสำฤทธิ์ผลยิ่งใหญ่ ใครที่กำลังมีความทุกข์ใจ เจ็บป่วย เพราะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน รวมถึงผู้ที่อยากจะสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ เพื่อเสริมดวงชะตาให้มีอายุยืนยาว สุขภาพร่างกายแข็งแรง วันนี้ขอแนะนำอีกหนึ่งวิธีในการทำบุญ ที่เชื่อกันว่าได้กุศลมากมายนัก วิธีที่ว่านี้คือการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนั่นเอง เหตุใดการไถ่ชีวิตโคกระบือจึงเป็นกุศลใหญ่ การช่วยเหลือคนหรือสัตว์ให้รอดพ้นจากความตาย ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้อยหรือสัตว์ใหญ่ ล้วนเป็นการสร้างกุศลที่ดีงามทั้งสิ้น แต่ด้วยความเชื่อที่ว่าโคกระบือเป็นสัตว์ใหญ่ ถือเป็นชาติที่ใกล้มนุษย์ คือเชื่อว่าชาติต่อไปโคกระบือมีสิทธิ์มากที่จะเกิดมาเป็นคน การที่โคกระบือต้องถูกจับไปโรงฆ่าสัตว์ จะทำให้มีจิตใจที่เศร้าหมอง หลายคนอาจจะเคยเห็นน้ำตาของสัตว์เหล่านี้ ตอนที่รถกำลังเคลื่อนย้ายพวกมันไปยังโรงฆ่าสัตว์ เห็นแล้วน่าสงสารจับใจ เมื่อจิตใจเศร้าหมองก่อนตาย โอกาสที่จะเกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อไป จึงเป็นเรื่องยาก ดังนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือ จึงหมายถึงช่วยให้สัตว์ในอบายภูมิ สามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์โดย ช่วยให้จิตไม่เศร้าหมองทรมานก่อนตายนั่นเอง อานิสงส์ของการไถ่ชีวิตโคกระบือ หนึ่ง มีอายุยืนยาว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สอง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย สาม แก้เคราะห์กรรมจากการเจ็บป่วยด้วยโรคกรรม สี่ ต่ออายุให้รอดพ้นจากเคราะห์กรรมที่เรียกว่าชะตาขาด คำอธิษฐาน ข้าพเจ้า ชื่อ สกุล เกิดวันที่ เดือน พุทธศักราช อายุ ขออธิษฐานจิตบูชา ขอกุศลผลบุญที่หมู่ข้าพเจ้าได้ร่วมให้ทานชีวิตสัตว์ กราบถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน และทุกพระองค์ในอนาคต กราบถวายแด่คุณพระธรรมคำสั่งสอนที่ตรัสไว้ดีแล้ว กราบถวายแด่องค์พระศรีอริยเมตไตร และพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกพระองค์ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จบุรพมหากษัตริราธิราชเจ้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายแด่เทพพรหมเทวดา ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ คุณครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ทุกท่าน คุณพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพิง พระพาย พระพิรุณ พระอินทร์ พระพรหม พระยายมราช ท้าวจตุโลกบาลทุกพระองค์ทุกท่าน พระยานาคราชทั่วทุกแดนมาเป็นทิพยาน วันนี้ข้าพเจ้าตั้งจิตเป็นมหากุศลในการปลดปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน คือปล่อยระบุว่าเป็นโคหรือกระบือ จำนวนกี่ตัว ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรู และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่เป็นที่พึ่งขอให้นำความสุข และโชคลาภมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรู และเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร ออกไปจากตัวข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอทุกพระองค์ทุกท่าน โปรดเมตตามาเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า ขอทุกพระองค์จงอนุโมทนาสาธุการ ในกุศลผลบุญที่หมู่ข้าพเจ้าได้ร่วมกันทำแล้ว และจะทำต่อไป ขอโปรดคุ้มครองชีวิตสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ถูกปลดปล่อยนี้จงเป็นอิสรภาพสู่พื้นดิน สู่พื้นน้ำ สู่ท้องฟ้านภาอากาศ สู่สถานที่ที่ควรจะอยู่ และรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด ขออานิสงส์ผลบุญกุศลในครั้งนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุล ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จงหมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ปราศจากบาปเวรใดๆมาแผ่วพาน ให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาล ขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นเหตุปัจจัยให้ข้าพเจ้า ตราบใดที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ขอให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มีอายุยืนยาว ได้พบพระพุทธศาสนาและพบวิปัสสนากรรมฐาน ทุกชาติทุกภพ จนกว่าจะถึงซึ่งพระนิพพานเทิน สาธุ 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 การปล่อยปลาและอานิสงส์ของเมตตาบารมี วันนี้ได้ทำบุญปล่อยปลาและพิสูจน์ธรรม ว่าบุญนั้นแม้ไม่มีรูปธรรมให้จับต้อง ให้ยึดถือแต่มีอยู่จริง สิ้นสุดคำบูชาพระรัตนตรัย เริ่มอธิษฐานจิตให้เจ้ากรรมนายเวรมาแสดงตัว ก็สั่นสะเทือนไปทั้งภพภูมิ เสียงโทรศัพท์จากคนที่ทำให้เราทุกข์ ที่ไม่เคยคุยมาตั้งนานก็ดังไม่หยุด ปลาบางตัวก็กระโดดออกมาแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง เป็นการแสดงตัวว่าเคยติดกรรมกับเราไว้ ส่วนปลาที่เหลือก็หยุดเร่าร้อน เหตุเพราะสัมผัสถึงความเมตตาที่แผ่ไปถึงได้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังรับรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณถึงคำว่าบุญ สิ่งเหล่านี้มักไม่ใช่เรื่องที่พบเจอบ่อย หรือพิสูจน์ได้ด้วยรูปธรรมที่จับต้องได้ วันนี้จึงขอแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้เป็นธรรมทาน แด่สมาชิกทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญกันมา บุญคืออริยทรัพย์ที่ไม่เพียงแต่ผู้ทำจะได้รับ แต่สามารถส่งต่อกันได้ แม้อยู่ต่างกันคนละภพภูมิ ผู้ใดที่มีความเชื่อในคุณพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง หมั่นเจริญภาวนามีจิตใจตั้งมั่น ไม่ลังเลสงสัย เมื่อนั้นก็จะเข้าถึงปัญญาที่แท้จริงได้ และหากมนุษย์ผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่อยู่เป็นนิจ ย่อมมีแต่ความอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นกับคนผู้นั้นตลอดเวลา มนุษย์ผู้นั้นย่อมอยู่เหนือ สมมุติ บัญญัติ แห่งโลก เป็นมนุษย์ที่อยู่เหนือมนุษย์ สามารถสัมผัสสิ่งที่อยู่นอกมิติเหนือธรรมชาติได้ คนเรามีเวลาเท่ากัน แต่มีบารมีไม่เท่ากัน นั่นเพราะมีการเพียงสั่งสมที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ให้หมั่นสร้างบุญบารมี เจริญภาวนากระแสแห่งนิพพานที่มีเมตตาบารมี เป็นเกราะคุ้มกันกายก็จะบังเกิด สามารถดับทุกข์ที่เราร้อนได้ ไม่ใช่ได้ประโยชน์แค่เพียงตัวเรา ถึงแม้อยู่กันคนละภพภูมิ ก็สามารถรับรู้สัมผัสได้ พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นอย่าถามหาความยุติธรรม เหตุเพราะกรรมมาทำให้เราร้อน ถ้ายังไม่ทำตนให้เห็นธรรมเสียก่อน แล้วสิ่งที่ท่านเชื่อ ถึงจะสามารถบอกให้คนอื่นเชื่อถือได้ กระแสแห่งบุญที่เกิดจากความเมตตา อยากให้ผู้อื่นเป็นสุขนั้น สามารถส่งต่อกันได้ แม้อยู่ต่างกันคนละภพภูมิ เพียงแค่จิตสื่อถึงจิต จากความเร่าร้อนก็ร่มเย็น จากความทุกข์ก็กลายเป็นความสุข ดังนั้นจงหมั่นสร้างบุญ และแผ่เมตตาออกไปโดยไม่มีประมาณ เพราะบุญนั้นคือสิ่งเดียวที่สามารถนำติดตัวไปได้ ทุกภพ ทุกชาติ คาถาปล่อยสัตว์ คัจเฉวะ โคตวัง ตระมา นรูโป มะตัง อมิตา ปุณะ อัคคะเหสุงทุกโข หิลุตโธ หิปุมา สมาคโม อัสสะสนัง โภชปุตตานัง คัจฉะ คาถาปล่อยสัตว์ เวลาที่เราจะปล่อยสัตว์ ที่เราสะเดาะเคราะห์ทุกชนิด ก็ให้เสกด้วยพระคาถาปล่อยสัตว์ บทนี้จะทำให้หมดสิ้นทุกภัยไร้โรคา สัพพะเคราะห์เสนียดจันไร ทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่ในตัวเรา สัตว์ที่เราปล่อยไปนั้น ก็จะนำเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ไปทิ้งอย่างที่ไกลแสนไกล เท่าที่สัตว์ทั้งหลายจะไปถึง หากซื้อสัตว์ปล่อย จะถูกจะแพง ห้ามต่อราคา คาถาปล่อยสัตว์ และคำอธิษฐานปล่อยสัตว์ เวลาที่เราจะปล่อยสัตว์ ที่เราสะเดาะเคราะห์ทุกชนิด ก็ให้เสกด้วยคาถาปล่อยสัตว์ บทนี้จะทำให้หมดสิ้นทุกภัยไร้โรคา สัพพะเคราะห์เสนียดจันไร ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในตัวเรา สัตว์ที่เราปล่อยไปนั้น ก็จะนำเอาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไปยังที่ไกลแสนไกล เท่าที่สัตว์ทั้งหลายจะไปถึง ข้อห้าม หากซื้อสัตว์ปล่อยจะถูกจะแพง ห้ามต่อราคา คำอธิษฐานปล่อยสัตว์ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล พร้อมกับวันเดือนปีเกิด ได้ปล่อยสัตว์จำนวนกี่ตัวก็ว่าไป ปล่อยเพื่อให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรู และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตัวที่พึ่งขอให้นำความสุข และโชคลาภมาให้กับข้าพเจ้า ตัวที่ให้กับศัตรู และเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์สัพพโศก สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไรออกไปจากตัวของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง และเจ้าพญานาคราช จงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจกุศลผลบุญนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จ สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตสดชื่น สุขสดใส ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คุณเครื่องให้ถึงความสำเร็จ คุณเครื่องสำเร็จประสงค์ ทางแห่งความสำเร็จ หรือบาทฐานแห่งอิทธิบาทหรือความสำเร็จด้วยดี อันมีสี่ประกอบด้วย หนึ่ง ฉันทะความพอใจ ความรักใคร่ความยินดีในสิ่งนั้น เป็นความหมายในทางกุศล ที่หมายถึงความรักงาน ความรักในกิจที่ทำ สอง วิริยะความภาคเพียร ความพยายามในสิ่งนั้น สาม จิตตะ ความเอาใจใส่ ความฝักใฝ่ ความสนใจในสิ่งนั้น สี่ วิมังสา ความหมั่นสอดส่องการพิจารณา หาเหตุหาผลในสิ่งนั้น ทำสี่อย่างนี้ย่อมเนื่องสัมพันธ์กัน และแต่ละอย่างแต่ละอย่างมีหน้าที่เฉพาะของตน เป็นเหตุเป็นผลเกื้อกูลกัน กล่าวคือ เมื่อมีฉันทะความยินดี ความรักในกิจหรืองานที่กระทำ ย่อมทำให้เกิดวิริยะ ความเพียรความพยายามในกิจหรืองานนั้น เมื่อมีความเพียรเกิดขึ้น จึงย่อมต้องเกิดจิตตะ ความฝักใฝ่ ความสนใจหรือเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้น เมื่อฝักใฝ่ใส่ใจ ย่อมวิมังสาสอดส่อง หรือพิจารณาในสิ่งนั้นอย่างหาเหตุหาผล หรือกอบด้วยปัญญานั่นเอง อิทธิบาทจึงเป็นคุณอันวิเศษที่เกื้อหนุน ให้ประสบความสำเร็จในกิจหรืองานต่างๆ พระองค์ท่านจึงตรัสว่าเป็นบาทฐานเครื่องแห่งความสำเร็จ อันมีเหล่าเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ เป็นเครื่องหนุนหรือองค์ประกอบในการทำให้เจริญขึ้นในอิทธิบาทสี่ จักไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ในภายใน ไม่ฟุ้งซ่านไปในภายนอก อิทธิบาทสี่จึงเป็นหลักสำคัญในการปฏิบัติธรรมเพื่อให้บรรลุถึงจุดมุ่งหมาย